สวัสดีครับ FC แฟนคลับเกษตรพันธุ์ร็อค วิดีโอนี้แอดมินจะ พูดถึง ปัญหาที่เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูป่า ต้องเจอนะครับ ปัญหาที่เจอนี่จะเป็น เราเลี้ยงเมื่อเราได้ลูกหมูมาแล้ว เราเลี้ยงไปสักพัก รู้สึกว่าเอ๊ะลูกหมูทำไมมัน ไม่ค่อยโตตอนแรก มันก็โตนะครับเพราะว่า ช่วงที่ร่างกาย กำลังข้ามไปอีกขั้นหนึ่งคือเจริญเติบโตไปอีกระดับหนึ่งเขาจะ มีการ เขาจะกินเยอะขึ้นนะครับเขาจะ เรื่องอาหารนี่เราจะต้องให้เพิ่ม เพราะว่าเมื่อ อาหารนี่เขาต้องการเพิ่มแต่เรา หาได้ ไม่มากพอที่เขาต้องการเนี่ยจะมีปัญหานะครับ อันนี้แอดมินจะพูดถึง การเลี้ยงแบบที่ว่า เรียกว่าตามมีตามเกิดมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ <laughs> ก็ เลี้ยงแบบ ง่ายๆนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบ ทำนองนั้นแหละ <laughs> ตามมีตามเกิดจริงๆนั่นแหละนะครับ ก็แต่ไม่ได้หมายความว่า เราไม่ให้เขากินนะครับอันไหนก็ แบบว่าให้วันเว้นวันนั้นไม่ใช่นะครับก็ให้ปกติแต่อาหารบางทีเพราะว่าเขาจำนวนหมูป่าเรา ถ้ามันเยอะเกินเนี่ยนะครับเยอะเกินแล้ว มันก็โตขึ้นทุกวันนะครับลูกหมูเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยถ้าเราเลี้ยงแบบวิถีชนบท แบบบ้านๆเนี่ยนะครับ หญ้าเนี่ยจะหายากมากนะครับก็ เป็นงานยากงานใหญ่แล้วล่ะนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะครับ จะหาหญ้าตรงที่ปลอดสารพิษเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะต้องดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปสารพิษตกค้างแล้วไม่ให้หมูกินนี่ก็ยุ่งอีกนะครับ ปัญหาหลักๆนี่ที่มีอยู่ที่แอดมินทำเลี้ยงหมูมาแล้วแอดมิน ประสบปัญหาแล้วแอดมินก็ผ่านมาได้นะครับก็มีอยู่2อย่าง นะครับ ปัญหาเรื่อง อาหารนะครับเรื่องอาหารนี่แหละ ที่แอดมินได้ พูดไป อาหารที่เรา ให้ไม่พอกับอาหารที่ในช่วงเขาเปลี่ยน มากินอาหารหยาบยังไม่ได้นะครับเป็นพวกหญ้า เนเปียหญ้าหวานที่เราสามารถให้ไปด้วยเนี่ยนะครับ เขากินได้ยังไม่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเขากินไม่ได้นะเขากินได้อยู่แต่เขากินหยาบๆหน่อยเขากินไม่ได้นะครับก็ จะทำให้เขา ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ เพราะว่าแอดมินไม่ได้ใช้ลำเลี้ยงหมูนะครับต้องเข้าใจตามนี้ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็สามารถ ใช้ลำเลี้ยงได้อันนี้แอดมิน มาทำให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ใช้แทนกันได้ไม่เป็นไร ส่วน เกษตรกรท่านใดที่ คิดว่าเอ้ยไม่เลี้ยงลำแล้วเอาอะไรให้เนี่ย ถ้าเอาข้าวมาต้มอะไรเนี่ยมันก็ ถ้าเป็นข้าวสารเราเอามาเนี่ยมันก็จะ แอดมินก็บอกเลยว่าเปลืองอยู่นะครับต้องเป็นถ้าเราอยากประหยัดเราก็ไปหาข้าวแห้งตาม ญาติพี่น้องตามหมู่บ้านได้นะครับเราไปขอซื้อเข้ามานะครับ นั่นก็จะช่วยให้ประหยัดได้อยู่ เราสามารถ หั่นหญ้าบดหญ้าแล้วผสมเข้าไปด้วยกันได้เลยเอาอาหารเม็ดได้ยิ่งดีนะครับถ้าสำหรับ เกษตรกรท่านใดที่ต้องการให้หมูเรา อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยนะครับ เราสามารถ ผสมอาหารเม็ดเข้าไปด้วยได้เลยนะครับ ดังนั้นมินยังไม่ได้ทำหรอกนะครับตอนนี้ อาหารเม็ดเนี่ย มันก็คงจะหมดเยอะอยู่แอดมินกลัว มันจะบานปลายงบประมาณนะครับก็แอดมินดูอยู่ แต่แอดมินเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแอดมินก็เลี้ยงมาแบบนี้แหละเขาก็ไม่ได้อ้วนอะไรมากมายพอเขาโตเป็นเขาเริ่มโตขึ้นมาแอดมินก็ให้อาหารที่หยาบกว่าได้ มันก็สบาย เราสามารถให้เป็น สับท่อนอ้อยอะไรเขาจะกินดี ตอนนี้เขาก็กินอยู่แต่เขากินบางทีลำไหนที่มันแข็งท่อนอ้อยเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยกิน แต่ถ้าเขาโตมาเขากินไม่เหลือนะครับ เนี่ย เราจะได้ หมูป่าที่ ไขมันน้อยถ้าเลี้ยงแบบแอดมินนำเสนอเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยาก กินหมูมันๆเนี่ยเราไม่ต้องมากินหมูป่าหรอกนะครับ เราไปกินหมูบ้านเลยนะครับหมูขาวแต่ถ้าเราจะ กินหมูป่าแบบไม่มันเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลี้ยงแบบแอดมินนี่แหละ สังเกตได้ว่าแอดมินจะมีถังน้ำด้วยเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ก็เอาติดไว้ให้เขาพอได้ มาดื่มมากินช่วงแดดร้อนๆนะครับอากาศร้อนๆเนี่ย ถ้าต้องการสนับสนุนแอดมินก็ ช่วยกดติดตามให้แอดมินด้วยเด้อนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนแอดมิน นะครับ ถ้ามี คำถาม สงสัยอะไรนะครับก็ข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอลาไปแค่นี้เด้อสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ